ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับท่านรัฐมนตรี ท่าน ผู้ว่าการท่านรักษาการ แล้วก็ นายกสมาคมนะ เยอะแยะผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะวันนี้นะ และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งนักกีฬาทุกคนนะครับผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนด้วย โค้ชเคิร์ดมาหมดใช่ไหม ก็อยากจะพูดเป็นการ เรียกอะไรล่ะเป็นกันเองนะสบายๆ คงไม่ต้องอู้วุ่งว่าอะไรหรอกพูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ยสองวันเนี่ย เมื่อวานเลยรู้สึกว่าต้องเล่นกีฬาเพิ่มออกกำลังกายเพิ่มพูดไปห้าชั่วโมงรู้สึกหายใจไม่ทันพูดเยอะเกินไป เอ่อก็วันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขเพราะผมได้ได้ติดต่อไปทางรัฐมนตรีแล้วว่าได้อยากให้ดูแลพวกเรานะครับทั้งสองอย่างคือเทควันโดกับ ฟุตบอลนะเพราะว่าได้รับรางวัลกลับมา ได้รางวัลชนะเลิศเอเชียมานะแข่งขันระดับโลกมา ทั้งสองรายการผมก็ได้คุยกับท่านรัฐมนตรีไปหาทางที่ว่าจะทำยังไงจะมอบรางวัลกันยังไงก็เลยให้มีวันนี้ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเรามาร่วมกันแสดงความดีอีกครั้งหนึ่งผมในนามของนายกรัฐมนตรีในนามของรัฐบาล ในนามของคนไทยทั้งประเทศนะครับก็ขอกล่าวคำขอบคุณกับทุกคนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในการแข่งขันแล้วได้รับรางวัลหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญทองแดง ในการแข่งขันเทควันโดโลกสองพันสิบห้านะครับที่รัสเซีย กลับมาแล้วก็นักฟุตบอลหญิงไทยซึ่งผมเห็นแล้วเข้มแข็งวิ่งกันตัวปลิวเหมือนกัน นะดูทีวีทีเวอร์ตัวเล็กแต่วิ่งเร็วนะ อย่าวิ่งอย่าวิ่งเลยลูก นะ วิ่งเลยลูกไม่ได้นะวิ่งให้พอดีพอดีกันนะฟุตบอลชายก็เหมือนกันแหละตอนนี้นะผมดูกีฬาทุกนัดถ้าเป็นกีฬาไทยนะ ที่จะแข่งกับคนอื่นนะ แล้วก็ดูทุกอันที่เป็นกีฬา ฟุตบอล นะดูทุกทีมแต่ก่อนดูอาร์มี่ยูไนเต็ดอย่างเดียววันนี้ก็ต้องเชียร์คนอื่นเขาบ้างนะเชียร์อาร์มี่อย่างเดียวก็ไม่ไหวบางทีมันก็ท้อแท้เหมือนกัน เดี๋ยวชนะบ้างเดี๋ยวแพ้บ้างอะไรมาไปเรื่อยนะ ด่ามันก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้เป็นผู้จัดการไม่ได้เป็นประธานนะก็สรุปว่าผมให้ความสนใจกับกีฬาทุกประเภทที่เป็นของคนไทยนะครับและผมมีนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการกีฬาจะเห็นได้ว่าก็พยายามจัดหาเงินต่างๆเพิ่มขึ้น และอีกอันหนึ่งก็คือผมอยากจะให้ทางกระทรวงศึกษาเนี่ย หรือว่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ไปคัดเลือกนักกีฬามาเพิ่มเติมนะ มามาช่วยสมาคมด้วยนะครับมันจะได้ทำให้เกิดช้างเผือกให้เกิด การแรงกระตือรือร้นขึ้นมาทุกคนนะครับแล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนกีฬาให้มากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งภาคใต้ ซึ่งเราต้องแก้ปัญหาในทุกมิตินะโรงเรียนการศึกษา นะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่บางทีเดี๋ยวนี้คนวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเรียนหนังสือ อยากเล่นกีฬาอีกประเภทหนึ่งก็อยากได้ปริญญา แต่ไม่รู้จะมีงานทำหรือเปล่าอันนี้ไม่มีปัญหาผมอีกนะ อีกพวกก็คือวิชาชีพไม่ค่อยอยากเรียนไม่โก้ ไม่ได้เป็นอย่างผมปรับทั้งหมดทุกทั้งระบบอยู่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปด้วยกันนะทั้งในด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยา แล้วก็ในเรื่องของ อะไรล่ะความเท่าเทียมและในเรื่องของการแข่งขัน วันนี้บ้านเราค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องการแข่งขันนะครับก็คงผมก็เคยพบกับท่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้ใช่ไหม ก็ก็ก็คุยกันแล้วนะกับประธานาธิบดีของท่านก็ก็ โอเคท่านน่ารักดีคือหมายความว่าเข้าใจกันนะท่านก็เป็น เราเป็นประเทศที่มีความรู้จักใกล้ชิดมานานแล้วนะตั้งแต่สงครามเกาหลีนะแล้วเราก็เป็นชาติแรกในอาเซียนที่ไป ก็ยังจำกันได้อยู่นะครับเป็นความภาคภูมิใจของเราทั้งสองประเทศ นะถึงแม้ว่าวันนี้โลกมันจะเจริญแล้วก็ตามแต่สิ่งสำคัญก็คือความสัมพันธ์ในอดีต การเล่นกีฬานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เราไปชนะเขาอย่างเดียวนะหรือแพ้อย่างเดียวกลับมาไม่ใช่มันก็ต้องมีชนะและแพ้ นะถ้าชนะก็โอเคอย่าทำให้เขาเหลิงแค่นั้นเอง นะบางทีก็โปรโมทกันจนเละหมดเลยจนเด็กมันเครียด แข่งใหม่ก็แข่งไม่ได้แล้วคราวนี้มันต้องชนะทุกครั้งมันจะได้ยังไงอ่ะมันก็ต้องแพ้บ้างละมั้งนะ ผมก็ได้ สั่งไปแล้วว่าอย่าไปเพิ่มความกดดันให้กับเด็กเขาเขาชนะมาก็ชื่นชมเขาให้รางวัลเขาถ้าเขาแพ้ไปก็โอเคปลอบใจเขา นะไม่ใช่เอ่อไปวิจารณ์โน่นวิจารณ์นี่เรื่อยเปื่อยไปเด็กเขาก็มีปัญหาของเขาเหมือนกันนะ การเรียนการศึกษาเวลาของเขาสุขภาพร่างกายนักกีฬาเป็นนักกีฬาเนี่ยผมถือว่าเป็นผู้เสียสละเพราะเป็นผู้ต้องใช้แรงกายมากในการในการแข่งขันนะครับทุ่มเททั้งหมดทุกหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจไปหมดเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการเป็นนักกีฬามันไม่มากนักหรอก นะอายุมันก็ใช้งานร่างกายมันก็เราใช้ก่อนใช่ไหม ใช้ก่อนมันก็หมดก่อนใช่ไหมแต่เราก็ต้องต้องใช้วิทยาศาสตร์การกีฬามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพพลานามัยให้ดี หมอเหมอคณะอะไรต่างๆเนี่ยต้องพัฒนานะวันนี้ทุกทั้งโลกเขาทำแบบนั้น ของเราตัวเล็กนะแต่เราต้องแข็งแรงเราต้องเร็วกว่าเราต้องแข็งแรงกว่าทำยังไงอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นความท้าทายนะ เพราะยังไงเราคงตัวโตกว่านี้ไม่ได้นะใช่ไหม ไอ้ตัวโตไม่เล่นใช่ไหม ตัวโตไม่เล่นกีฬาไอ้สุกสวยๆก็ไม่เล่นใช่ไหม เว้นแต่นายกสมาคมหญิง ก็สวยหน่อย ใช่ไหม แต่ถามว่าลงเล่นบอลเองไหมไม่เล่นอ่ะเพราะว่าสนับสนุนอย่างอื่นดีกว่านะลงไปเล่นก็เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นผมถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมกันนะโค้ชนี่ก็ ก็ขอบคุณนะที่ดูแลนักกีฬาไทยมาโดยตลอดและไม่เคยทิ้งเราเลย เพื่อนนะครับว่าเพื่อนมันมีไว้ยามยากมันมีไว้ยามที่ ทั้งทุกข์ทั้งสุขต้องอยู่ด้วยกันดูแลซึ่งกันและกันเพื่อนกินหาง่าย นะแต่เพื่อนตายมันหายากเพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่แต่ละประเทศแต่ละกิจการแต่ละคนมีปัญหา สิ่งสำคัญที่สุดคือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับไม่ทอดทิ้งกันในยาม ยากนะในยามยากนะผมได้รับคำสอนมาอย่างนั้น นะก็ดูแลคนทุกคนให้เขาเป็นคนดีนะ ทุ่มเท ถ่วงดุลสิ่งที่เขาไม่ดีให้มันน้อยลง ใส่ความดีที่เขาไม่ค่อยจะมีให้เขามี มันก็จะลดความเกลียดชังกันไปได้บ้างนะ ก็ผมพูดนอกเรื่องมาหน่อยนะครับนะแต่จริงๆแล้วก็อยากจะพูดอะมีโอกาสก็พูดทุกที่ คงไม่ใช่เฉพาะเรื่องเรื่องโน้นเรื่องนี้ผมอยากให้ประเทศไทยมันเดินหน้าไปให้ได้ในทุกมิตินะ ที่ผมเข้ามาวันนี้ไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นเลย นะแต่เข้ามาแล้วก็อย่าให้ผมต้องเหนื่อยเปล่าแค่นั้นเองนะ ไม่งั้นไม่รู้จะเข้ามาทำไมเสี่ยงชีวิตเสี่ยงอะไรมากมายนะ ก็ฝากทุกคนไปด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นได้รักษาชื่อเสียงของกีฬาของตัวเอง รักษาชื่อเสียงของโค้ชของนักกีฬาผู้คุมทีมทั้งหมด ไว้ให้ได้เพราะทุกคนนั่นคือศักดิ์ศรีของประเทศไทยไม่ว่าไปที่ไหนก็ตามที่ธงไทยไปโบกสะบัด นั่นคือคนไทยทั้งสิ้นนะครับแล้วชื่อเสียงอยู่กับท่านทุกคน ถ้าทำดีมันก็ดีทั้งหมดถ้าทำเสียคนเดียวมันก็เสียทั้งหมดนั่นคือนั่นคือสิ่งที่โลกเขามองไว้อย่างนั้นนะครับก็คงมีเท่านี้นะครับขอความดีอย่างจริงใจอีกครั้งหนึ่ง นะขออวยพรให้ประสบความสำเร็จความสำเร็จทุกครั้งในการเดินทางไปต่างประเทศหรือที่ไหนก็แล้วแต่ ผมจะให้กำลังใจคอยติดตามดูแล้วก็ดูว่าจะช่วยเหลือกันยังไงตลอดไปนะครับขออวยพรให้นักกีฬาทุกคนประสบความสำเร็จในการแข่งขันตามที่มุ่งหวังไว้นะครับทั้งทั้งรัฐมนตรีเอง ทั้งในส่วนที่เป็นส่วนอะไรล่ะบังคับบัญชาส่วนสนับสนุนอะไรต่างๆก็แล้วแต่ทั้งพลเรือนแล้วก็รัฐนะครับช่วยกันทำให้ทีมได้รับการชนะเลิศแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจและเกียรติยศให้ปรากฏแก่ประเทศชาตินะครับขอให้ทุกคนเดินทางไปและกลับโดยปลอดภัยโดยเฉพาะยิ่งการเดินทางไปร่วมอะไรนะแข่งขันโลกใช่ไหม นะขอให้ปลอดภัยและชนะกลับมานะ โอเคนะไม่ชนะไม่เป็นไรแต่ชนะไว้ก่อนนะครับ เอามือลงได้ละ นะเพราะว่าถ้าตั้งใจว่าจะไปแพ้ไม่ต้องไปอยู่บ้านก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นทุกทีมเวลาไปต่างชาติทุกคนต้องตั้งความหวังว่าชนะเท่านั้นบอกว่าไปครั้งนี้บอกจะคาดคาดว่าจะได้เหรียญทองเท่านี้เหรียญเงินเท่านี้ไม่ได้เหรียญที่มันจะคาดทำไมล่ะ คาดแบบนี้มันก็ท้อแท้ใช่ไหมก็มันต้องคาดไปชนะทุกวันนั่นแหละถ้าไม่ชนะไม่ต้องไป ใช่ไหมแต่มันชนะหรือแพ้ไปว่ากันตรงโน้นเราต้องเตรียมความพร้อม มันอาจจะเตรียมไว้อย่างนี้วัดไว้อย่างนี้เราควรจะได้เท่านี้สถิติอย่างนี้แต่ถึงเวลาตรงนั้นเนี่ย มันอาจจะมีแรงฮึดก็ได้อาจจะนึกถึงเสียง นายกไว้ก็ได้ นะแล้วเต็มที่นะทำให้มันพอดีพอดีประตู อย่าวิ่งเลยอย่าเตะเกินข้ามคานอะไรเงี้ย ยังมีเร็วกว่าลูกอยู่นะดูอยู่ นะสำหรับเทควันโดเนี่ยผมชื่นชมนะผมเองสนับสนุนนักกีฬาเทควันโดตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้ว แล้วเอาครูต่างประเทศจากเกาหลีมาสอนกำลังพลร้อยเอ็ดส่วนใหญ่สมัยนั้นเนี่ยเล่นเทควันโดเป็นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งนะแล้ววันนี้ก็ยังคงมีเหลืออยู่เป็นสมาคมอยู่ที่ชลบุรีนะครับ นะก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับทุกประเทศในโลกนั้นคือ คือมิตรประเทศนะเราไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างความรักความสามัคคี สร้างความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ partnership ไม่ใช่คู่แข่งขัน นะวันนี้ผมกำลังจัดระเบียบทุกเรื่องนะในการเป็นเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นพันธมิตรกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งในอาเซียนด้วยกัน แล้วด้วยเกาหลีด้วยนะญี่ปุ่นด้วยด้วยทั้งหมดเราไม่ใช่ศัตรูใครนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ ประสบความสำเร็จในทุกอย่างสมที่ตั้งใจไว้และข้อสำคัญคือเป็นคนดี เรียนหนังสือ และเป็นคนดีต่อสังคมต่อประเทศชาตินะช่วยกันลดความขัดแย้งช่วยกันพัฒนาประเทศชาติต่อไปอย่างยั่งยืนเพื่อให้ประเทศเราเดินหน้า ไปด้วยวิสัยทัศน์ สองศูนย์หนึ่งห้า สองศูนย์ศูนย์ ก็คือ มั่งคั่งมั่นคง และยั่งยืนนะครับสามอย่างจำให้ได้ด้วยนะ ถ้ากลับมาคราวหน้าเกิดได้รางวัลกลับมาถ้าถามวิสัยทัศน์จำไม่ได้ก็ไม่ให้รางวัล วันหลังต้องมีการสอบกันบ้างนะก่อนไปก่อนกลับว่าผมพูดอะไรไปบ้างนะ ไม่งั้นไม่รู้ว่าเหนื่อยเปล่าหรือเปล่าไง บางคนก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างชอบมาติเตือนผมนี่เน็กไทไม่สวยวันนี้อืมเน็กไทมันเอียง เสื้อสูทไม่พอดีตัวฟังผมพูดหรือเปล่าวะนะ ดูคอยจับแต่งดูผมไม่ใช่ณเดชน์นะนะนะ อืมโอเคนะครับพูดนอกเรื่องแล้วชักพูดเยอะแล้วโอเคนะครับขอบคุณนะครับขอให้มีความสุขโชคดีขอบคุณ
ขออนุญาตครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี